สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SD_GaMer แล้วที่คุณก็อยู่กับผม Soul Dream นะครับ แล้วก็กลับมาพบกันกับนัดที่ 3 นะครับ ของลีกลาลิก้าสเปนนะฮะ <coughs> แล้วก็ คือในส่วนของ part ที่แล้วก็จะเป็นของนัดที่ 1 และนัดที่ 2 ซึ่งนัดที่ 1 นี่ผมก็กดพลาดไปโดยความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ก็อันนี้จะเป็นนัดที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็กดแข่งขันกันเลยนะฮะ เราก็จะเริ่มตารางกับทีมนะครับ ก็จะเป็นวันที่31จะให้สัมภาษณ์นะฮะชนะในการไม่เสียประตูนะครับ ผมจะไม่ยอมแพ้นะครับ รางวัล 800 EP นะฮะเงื่อนไขชนะโดยไม่เสียประตูนะฮะ ก็ไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่า นะกดแข่งขันต่อไป ก็กด เริ่มด้วยการเลือกนักเตะนะครับผมก็ นักเตะในทีมนะครับ ก็จะมีอยู่ กี่คนอ่ะ มี <laughs> อยู่กี่คน เจกอสเลส ซึ่งผมก็จะไม่เปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับเพราะว่านัดที่แล้วทำผลงานได้ดีเยี่ยมมาก ก็มาดูนะครับว่าตัวสำรองมีใครบ้างนะครับ เจกอสเลสนี่ชื่อผมก็คุ้นๆอยู่นะฮะ งั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วงั้นกดเกมนะครับ เราจะเจอกับเคลต้าอะไรอย่าง เคลต้าเดวิโก้นะครับ แข่งที่บ้านตัวเองนะครับ ซึ่งชื่อสนามว่าแคมป์นูนะฮะ แข่งกัน 5 นาทีนะครับ เหมือนนัดที่แล้วก็สภาพบรรยากาศของสนามก็จะเป็นกลางวันอากาศดีนะครับ เราก็กดเริ่มเกมนะฮะ5 4 3 2 1นะ <coughs> ผมว่ามันเล่นเกมแบบนี้มันก็สนุกดีนะ <laughs> วันนี้จะเจอใครมาเป็นนักพากย์นะครับสำหรับ part ที่แล้วก็เป็นเบียร์สางกา คนอันนี้ก็คนเดิมนะฮะ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์เฮงกัดครับ พวกเราทั้งคู่อยู่ที่นูแคมป์ครับ
ปีสังคลา โนแคมผมก็เขียนอยู่ว่าแคมโนนะ เริ่มนะครับเราเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์บอลนะครับเราเป็นฝ่ายเยือนนะฮะ
เคลียร์บอลแล้วนะครับ
เคลียร์บอลอะไรกระตกเลย บอล โอ้ยล้ม เนย์มาร์เจ็บไปนะเป็นผู้
แย่งกันเพื่อครอบครองบอล
เป็นกองหน้าตัวเป้านะ
ต้องดูนะครับว่าผู้ตัดสินจะทำยังไงเขาให้ฟรีคิกครับ
เริ่มได้ฟรีคิกนะฮะแต่ไม่รู้จะยิงจากจุดนี้แล้วผมก็จะขอทำการส่งให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้านะฮะ ส่งไว้
และเขาก็ให้เพื่อนครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยิ่งมากครับตัวนี้
เข้าแล้ว
สำคัญว่าเขาต้องทำได้เขามีแต่ชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
ลูกแรกนะครับลูกแรกสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับเข้าไปเลย เมสซี่นะครับเมสซี่ แล้วก็มีวีเลียช่วยทำประตูแล้ว นะนาทีที่504นะครับนะ ดูท่าเขานะกลางปีกนะ ดูภาพช้ากันอีกครั้งนะฮะ นะเมสซี่นะวิ่งไปแล้วยิงข้ามหัวเสาตู้เข้าไปแล้วลุยบุญนะ เป็นลูกแรกนะ ต้องเก็บไว้อย่างดีนะแล้วเป้าหมายสำหรับ
เอาดีแฟนๆบาร์ซ่าขึ้นนำแล้ว
ขึ้นนำนะฮะก็เงื่อนไขสำหรับการแข่งในนัดนี้ก็คือชนะ ด้วยการ ไม่เสียประตูนะฮะ เกี่ยวแล้วถึงได้ไหม เมื่อกี้ นะฮะ
ทั้งคุณเล่นกันอย่างรู้ใจจริงๆครับ
กลับมาที่เกมของเราแล้ว
บุกได้น่ากลัวครับแต่กองหลังทำได้ดีครับจัดการในวันที่ได้
ขออภัยครับมีคนโทรศัพท์เข้ามานะ เราก็กลับเข้าสู่เกมของเราต่อนะฮะ
เอาบอลหลุดอีกแล้วใครได้บอลแรกครับ
ตะกี้พ่อโทรมาแล้วฮะ
ชาลส์
พี่ย
ไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ
โอ้
หาเป้าหมายแล้วผ่านบอล
yes ไม่เข้าแล้ว นะเปิดไป
จากทีมหนึ่งไปทีมหนึ่งครับเป็นการเข้ามาที่โอกาสจริงๆ
ร้อยกาจริงๆไร้กาไร้กาที่อาสาไว้นะไม่ใช่ก็ไร้กา
ครับจังหวะนี้เจอกับกองหลังแล้ว
โย่
กันได้ครับ
ถ้าจังหวะพลาดเขาเสียโทษและก็จะโดนไล่ออกด้วย
วันนี้เยี่ยมจริงเดี๋ยวเราต่อสัญญาเลยนะ
เมสซี่
โอ้ยส่งพลาดนะ
เขาพยายามไล่บอลนะครับ แต่ว่าบอลก็เข้าไปที่มือผู้รักษาประตูอย่างสบายๆ
สบาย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  แค่ลูกเดียวก็ดีใจแล้ว
เปิดบอลได้สวยครับจากด้านขวา
ได้หรอกมาแต่ขนาดนี้
ครอสเข้ามาครับแต่ว่าเข้ามือผู้รักษาประตู
ส่งลูกไปเพื่อนนะฮะ เอมา
เนย์มาร์
เออ เอ้ย
แต่ของบอลถูกตัดได้ครับ
โหวิ่งมาได้แต่ไกลอะ เคลียร์ไปฮะ
ครับเป็นลูกทุ่มของพวกเขาครับ
ซึ่งผมได้ใช้จอยเล่นเป็นจอยธรรมดาไม่ได้จอยบอกอะไรครับ
ต้องผ่านบอลให้ดีครับแต่ว่าก็ต้องมีคนมารับบอลด้วยครับแต่วันนี้ออกครับจะเป็นลูกทุ่ม
ลูกทุ่มเป็นลูกทุ่งนะไม่ใช่ <laughs> ย่อ
แท็กโกได้ขาวสะอาดนะครับเพื่ออยู่เกมรุก โนลิโต้
เขาเป็นใคร
เปิดบอลเข้ามาตรงกลางแล้วครับ
เขาเป็นคนว่า
เมสซี่
โอ้ไปไกลอะ
ผู้รักษาประตูมาแล้วนะครับก็ถึงก่อนครับไปรุก
ถึงก่อนที่ยืนรอยอะ
ครับ พักครึ่งครับบาร์เซโลน่าจะพอใจกับผลงานในครึ่งแรกครับ
พักเครื่องนะ ใช่
พักครึ่งครับ โอ้โหแฟนบอลส่งเสียงกันทั้งสนามเลยนะครับคงไม่มีทีมไหน happy ในตอนนี้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกว่ามันดีก็คือ
จบไปแล้วครึ่งแรกนะฮะ
มีประตูเกิดขึ้นครับ
ใช่ครับมีประตูเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> ฮะ นะครับไฮไลท์นะฮะผมก็จะขอตัดไปนะฮะ เอาสู่ครึ่งหลังนะฮะ
คิกออฟเริ่มครึ่งหลัง
ผมจะทำให้เสียประตูไปก็โปรดติดตามนะครับผมพยายามไม่เสียประตูนะ ในการเล่นให้เต็มที่ฮะ ซาวี่เอาไหมฮะ
สู้กันได้ดีครับแต่ว่ากองหลังแข็งแกร่งกว่าครับ เลโอเนลเมสซี่
ไอ้ลูกนี่ ลงได้
ชาบี
เฮ้ย
ออเตเนเช่
เขาเป็นใครครับ <laughs> ส่งให้เลยว่า ไอ้
นั่นแหละครับจะเป็นลูกตั้งเตะ
นั่นแหละเราจะเป็นลูกตั้งเตะพูดได้หาว่าเลย
โค้ชไม่ happy แน่นอนครับเสียการครองบอลง่ายเหลือเกิน
โค้ชไหนโค้ชไม่เห็นมีโค้ชเลย
เมสซี่
เสียบอลง่ายมากนะ
เมสซี่
ปี
ผู้เล่นพร้อมที่จะตัดบอลครับ
ตลอด
เปลี่ยนการเล่นครับ อูโกมาโย
โกมาโย ผมว่า
ผ่านได้แย่นะครับก็เลยเสียการครองบอลครับเป็น
โอ้ยลูกทุ่มนะ
บาซ่าได้ทุ่ม
บาซ่าได้ทุ่มนะได้ทุ่ม
อยากบอกว่าบรรยากาศโดยรอบดูคึกคักและมองเห็นว่าทั้งสองทีมเล่นด้วยความกระตือรือร้นเพราะเสียงเชียร์ร้องเพลงกันใหญ่เลยครับ
น่าประทับใจมากครับนี่แหละครับคือฟุตบอล
นี่ก็คือบอล ตี
เลโอเนลเมสซี่ จากบอลจังหวะแรกน่าจะผ่านเข้าไปตรงกลางครับ โนลิโต
ผลพาที่เก่งตลอดอะ
ชาลส์ อีก3 ทีก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
นะ
โนลิโต ได้ยกครอสแล้ว มาต้องได้จริงๆครับ ลูกครอสเข้ามาที่กองหลัง ดูนะครับพวกเขาทำให้คู่แข่งต้องคอยไล่บอลนะครับแล้วหาบอลไม่เจอครับ นี่ถ้าผ่านบอลได้ขนาดนี้แล้วมีโอกาสชนะครับ
หาบอล
การผ่านบอลเป็นหัวใจของเกมนะครับ ดูนะครับพวกเขาให้บอลกันแม่นและก็ครองบอลกันสบาย
นี่คือคนทีมหนึ่งใช่ไหม
เขาต้องเปิด เอ้าลูกนี้ ลูกครอสมาโดนกองหลังสกัดเอาไว้ได้ โอ้ ตัวนี้ถือว่าผู้ตัดสินเกมได้ดีนะครับผู้ตัดสินโบกมือให้เล่นต่อครับ โอ้ไม่ผู้ตัดสิน ให้เป็นฟรีคิกครับ
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วคนเล่นยังไม่รู้เลย
ชาลส์ เขาเร็วมากจริงๆ โอ้โห คุณว่าจะเป็นการครอสเข้าไปได้ดีแต่ว่าต้องอ่านกินได้ดีกว่า
ผมไม่รู้ผมไม่ได้อ่านเกมนะผมก็เล่นเรื่อยๆ
เรียบร้อยแล้วครับมีเสียงนกหวีดครับ เป็นเกมที่เยี่ยมมากสำหรับเขานะครับ
ลูกแชมป์นะลูกแชมป์
ทั้งและไม่เสียประตูบริษัท
ใช่ครับพวกเขาขึ้นนำเร็วตั้งแต่ต้นเกมจากนั้นลงมาตั้งรับเพื่อรอจังหวะสวนกลับว่าเล่นได้ดีมากเลยครับ
นี่เป็นฟุตบอลที่สุดยอดจริงๆนะครับ ท่านก็ได้ติดตามชมอย่างสนุกสนานจากการถ่ายทอดสดครับวันนี้ผมอดิศรพึ่งยาและคุณบริษัทกัดลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ต่างกันที่แล้วอ่ะ ถ่ายทอดสด อาราตีสองนี่มาตอนเช้านะครับผมนี่ตอนเช้านะฮะเย้ชนะแล้วนาทีชนะ ก็ นัดหน้าจะมาเมื่อไหร่ก็โปรดติดตามด้วยครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามด้วยครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับเย้